ฮังเกอร์เกม หลังจากไม่ได้ทำมานานเลยนะ ตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟที่มีชื่อว่าอะไรวะ Hypixel นะ Hypixel หรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> Hypixel หรือเปล่าเรียกผิดด้วยแหละ เรียกถูกว่า Hypixel หรือ MyPex หรือHypixel นั่นแหละนะครับผมโอเค ซึ่งเซิร์ฟนี้นี่ผมบอกเลยว่า easy มากนะ easy หรือเปล่า เซิร์ฟนี้รู้สึกคนมันจะเก่งเก่งกว่าเซิร์ฟ Hypixel นิดหนึ่งนะเก่งกว่านิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เซิร์ฟนี้ผมก็ชนะบ่อยอยู่นะ คือแบบ ถึงแม้ไม่ค่อยได้เล่นก็ชนะบ่อยอยู่เนี่ย ฝรั่งแม่งถาม what the YouTube นะครับ พอดีผมได้ยศยูทูบเบอร์ไงฮะเนี่ย YT ยศยูทูบเบอร์ ในเซิร์ฟนี้ฝรั่งแม่งก็เลยงงว่ากูได้มายังไงนะครับ ผมก็จะไม่บอกมันนะ ผมยิงไงยิงขี้เกียจพิมพ์นะ โอเค โอ้มีเสียงฟ้าผ่าฟ้าร้องเลย แม่งคนตายเยอะจังเลยวะ ไม่ใช่กูจะชนะแบบไม่ต้องแบบออกแรงเลยเหรอวะ โอเคได้ดาบที่ต้องการแล้ว หมวก ตอนนี้ต้องการชุดเกราะครับผม ชุดเกราะชุดเกราะชุดเกราะ โอเค ซึ่งผมลืมเลือกสาย <laughs> ลืมเลือกสายว่าจะเอาสายอะไร เออช่างแม่งอะไป มีตัวหนึ่งตัวอยู่ข้างล่างฮะ โคตร easy โคตร easy บอกเลย ไปแล้วครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แม่งตีไม่โดนเลยอะเมื่อกี้เอ้ยแม่งเมื่อกี้มันแบบเหมือนรู้สึกเหมือนมันจะตกใจไงไม่รู้แบบเจอไงเจอผมแล้วมันตกใจ โอเควิ่ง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  โอเคเปิดอุ้ยได้แล้ว ต้องการ ไอแท่งอะแท่งธรรมดา record S ต้องการแท่งธรรมดา What your channel name นี่กูต้องมาโปรโมทเนี่ย JME TV อ่ะไป ไปไปวิ่ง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  เราจะไม่ยิงกับฝรั่งครับผม เดี๋ยวแม่งด่ากูยิงอีก จุดไม่มีไม่ได้ เดี๋ยววิ่งก่อนวิ่งก่อน วิ่ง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  ขึ้นมาข้างบนก่อนนะ โอเคกล่อง เฮ้ย ต้องการแท่งเหล็กอะไอ้แท่งไม้อะ stick อะ stick อยู่ไหนวะ ต้องการ stick โอ้ โอ้รวยอุ้ยรวยเลย เอ้า โอเค เปิดครั้งเดียวนี่รวยฮะ แบบพระเจ้า แต่ตอนนี้ต้องการ stick ครับผม stick โอ้โหแม่งไม่มี จะไปหายังไงเนี่ย โยนทิ้งโยนทิ้ง โอเค โยนของที่แบบไม่จำเป็นทิ้งอะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะรกนะครับ เวลาฆ่าคนได้อะไรเงี้ย เผื่อของที่เราต้องการมันจะแบบ เราต้องแบบมาโยนอีก เฮ้ย เฮ้ยจะเจ็บ โอเค มันอยู่แถวไหนวะ ตอนนี้ต้องการ stick ฮะ ต้องการโคตรมหาต้องการ วนรองเท้ามาด้วยดีกว่าเดี๋ยวเผื่อแม่งมีคนเอาไป โอเคตอนนี้อาหารเราเหลือเฟือผมอาหารเราไม่ต้องแบบกลัวว่าจะไม่มีอะแต่ว่ามันมีตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะวิ่งไปหามันนะแล้วก็จะฆ่ามันนะผม ลงไปข้างล่างโอเคทางนี้ทางลงข้างล่างครับผมโอเคลงไปลงไปลงไป ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง วิ่ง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 วนปวดหัว <laughs> ปวดหัวเพราะวิ่งวนโอเค อันนี้เปิดแล้ว นี่แหละนี่แหละตรงกลางนี่แหละมึง มาเจอกันนี่หนูเฮ้ย อุ้ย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 อะไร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 อุ้ยอุ้ยตีไม่โดนเลย เดี๋ยวกูโยนก่อนโอเคไปแล้วไปแล้ว อย่าเพิ่งมาตุ๋ยนะอย่าเพิ่งมาตุ๋ยนะกินก่อนกินก่อน โอเคเปลี่ยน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 ก็ไปโยนของข้างบนฮะวิ่งขึ้นไปโยนของข้างบน โยนของโยนของโยนของทิ้งข้างบนฮะวิ่ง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 เดี๋ยววิ่งขึ้นไปข้างบนแล้วก็โยนของที่ไอ้นี่ที่แบบได้มาเมื่อกี้โยนลงไปข้างล่างฮะ ของที่แบบกากนะ กากกะโหลกกะโหลกกะโหลกกะลาปลากระป๋อง กะโหลกกะลามากอุ้ยได้สติ๊กมาตั้ง11อันตอนนี้หาเพชรหาเพชรหาเพชรเป้าหมายต่อไปคือหาเพชรครับผม หาเพชรหาเพชรหาเพชร หาเพชรอีกก้อนเราก็จะทำไม่นี่ได้ฮะดาบเพชรครับผม ซึ่งตอนนี้รู้สึกว่าเราจะพระเจ้าแล้วเหลืออยู่5คนเดี๋ยวผมจะฆ่าให้หมดเลยค่ะเด้อนะเดี๋ยวเราหาคนก่อน ฝั่งนี้ โอเครู้สึกอันนี้เอาไว้หาคนนะครับ โหเกิดมาก็ได้ฟรีนะ โอเคข้างล่างข้างล่างฮะ ข้างล่างมี1ตัวครับผม เราจะวิ่งวิ่งไปฆ่ามันนะผม ไหนวะนั่นไงเจอแล้วมาดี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  อะไรล่ะอะไรล่ะหลบหลบทำไมอุ้ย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 ของแม่งแรงกว่าของแม่งแรงกว่าอะไรอะไรของแรงกว่าไม่กลัวของแรงกว่ากูไม่กลัวกูไม่กลัวกูไม่กลัวกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว อย่ามีหนึ่งตัวมาแบบเข้ามาฆ่ากูนะ <laughs> ขอตัวก่อนโอเคได้แล้วได้หมวกใหม่หมวกใหม่หมวกใหม่วิ่ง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 กางเกงใหม่กางเกงใหม่เฮ้ยตกตกตกอุ้ยโอ้ย ว่ามันเจ็บมันเจ็บกูวิ่งละกูวิ่งละมันเจ็บ โห กางเกงกางเกงโอ้โหแม่ง ดูดิ แต่ถ้าอย่างที่ได้มานี่ มันโซบิ๊กมากทนทาน ทนทาน10 วิค่อยกิน เอาแอปเปิลมารวมกันเอ้าแอปเปิลทำไมมันรวมกันไม่ได้วะมันคืออะไรเนี่ย เอ้ยอันนี้เอาไว้ทำอะไรวะ มันคืออะไรครับผมไม่รู้เหมือนกัน ของกาก โอเคเดี๋ยวเราเอาของพวกนี้มาโอ้ย deathmatch deathmatch ละ โยนทิ้งเลยโยนทิ้งเลยก็ได้ไป โอเคเตรียมตัว เหลืออยู่2คนครับมาเราจะชนะให้ดูนะ มา กินยาทนทานเอ้ยเดี๋ยวรอ10 วิไอ้เหี้ยกูกินทำไมเนี่ย มาอะไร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  easy โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะโอเคครับไปเลยครับ bye เดี๋ยว GG ก่อน GG